กรอบแนวคิดในการวิจัยเขียนอย่างไร น้องๆหลายคนสงสัยนะคะ เขียนถามมาในโลกโซเชียล มีคำถามว่ากรอบแนวคิดในการวิจัยเขียนอย่างไร อาจารย์บอกให้ไปเขียนมา แล้วจะเริ่มอย่างไร บางคนก็บอกว่าจะเอาตัวแปรไหนนะคะ ไม่รู้จะโยงกันอย่างไร ทฤษฎีเอาทฤษฎีไหนดี มีเยอะแยะไปหมดเลย นี่คือคำถามของน้องๆ คลิปนี้พี่มาแนะนำเทคนิควิธีเขียนกรอบแนวคิดในการวิจัยค่ะ น้องๆ คะ เมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กว่าๆ นะคะ ในสหรัฐอเมริกา ก็มีวัณโรคระบาด มีหน่วยเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เข้าไปตรวจตรวจคัดกรองให้ประชาชนนะคะ ตรวจคัดกรองวัณโรคให้ประชาชนในชุมชนต่างๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมารับการตรวจนะคะ แม้กระทั่งแบบฟรีนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนมารับการตรวจ ทำให้เกิดความสงสัย มีนักจิตวิทยา สี่ คน สงสัยค่ะว่าทำไมชาวบ้านถึงไม่มาตรวจเอ็กซเรย์เพื่อคัดกรองหาวัณโรค เขาก็ไปทบทวนนะคะ งานวรรณกรรม งานวิจัยที่ผ่านมา ว่ามันมีปัจจัยหรือมีเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้คนไม่มาตรวจคัดกรอง ไปลองค้นหาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องมาดูว่ามีทฤษฎีอะไรบ้าง ร่วมกับความเชื่อของสี่นักวิจัยนี้นะคะ ว่ามันน่าจะเป็นอะไร แล้วเขาก็นำมารวมกัน ตามที่เขาไปทบทวนมานะคะ นำมารวมกันเขาพบว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการไปตรวจหรือไม่ไปตรวจเอ็กซเรย์วัณโรคปอดเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด หก ตัว ตัวแรกก็คือคนประชาชนน่ะรู้ไหมว่าวัณโรคเนี้ยมันมีอันตรายนะคะ อันที่สอง ประชาชนนั้นเขารู้ไหมว่าเขานั้นมีความเสี่ยงต่อการเป็นวัณโรค ปัจจัยที่สาม ประชาชนรู้ไหมว่าการตรวจเอ็กซเรย์คัดกรองวัณโรคนั้นมันมีประโยชน์ ประชาชนนะคะ ปัจจัยที่ห้า ปัจจัยที่สี่นะคะ ประชาชนเขาคิดว่าการไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดนั้นมันมีปัญหาอุปสรรคอะไร ปัจจัยที่ห้า ประชาชนนั้นมีความเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะไปตรวจคัดกรองวัณโรคมากน้อยแค่ไหน ปัจจัยที่หกคือ cue to action ก็คือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่มันแทรกเข้ามา เช่น เอ่อ เขาอาจจะไม่ค่อยไปอยากไปไปอยากตรวจวัณโรคเท่าไหร่นะคะ แต่มีคุณหมอคนนึงมาบอกว่าต้องไปตรวจนะ มันสำคัญ เขาก็เลยไปนะคะ หรือบางครั้งเขาตั้งใจที่จะไปตรวจแล้วล่ะ แต่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือธุระด่วนเข้ามา เขาก็เลยไม่ไปตรวจเอ็กซเรย์เพื่อเอ่อหาค้นหาวัณโรค เขาก็นำปัจจัยทั้งหมดนะคะ หก ตัวนี้มาเขียนนะคะเป็นกรอบว่าตัวไหนมีความสัมพันธ์อย่างไรกับการไปตรวจเอ็กซเรย์วัณโรค และเขาก็ไปเก็บข้อมูลค่ะ ไปเก็บข้อมูลในชุมชน แล้วก็มานำมาวิเคราะห์ ก็พบว่ามันเป็นไปตามสมมติฐานที่เขาคิดไว้นะคะ เขาไม่ได้ทำแค่นี้ค่ะ เขายังไปใช้กับโรคอื่นๆ รวมถึงการนำลูกไปรับวัคซีนป้องกันโรคด้วย ซึ่งผลที่ออกมาซ้ำๆๆกัน ก็เชื่อมั่นได้ว่าตัวแปร หกเจ็ด ตัวที่เขานำมานี้ มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการที่คนจะไปตรวจหรือไปรับการรักษาโรค จนกระทั่งเขียนเป็นทฤษฎีนะคะ ชื่อว่า Health Belief Model หรือทฤษฎีแบบแผนความเชื่อด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ใช้กันอยู่ นี่คือวิธีการเขียนกรอบแนวคิดในการวิจัย น้องๆจะทำวิจัยเรื่องอะไร น้องก็ต้องมีความรู้ มีความเข้าใจในเรื่องที่เรากำลังศึกษาเป็นอย่างดี โดยไปทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุด ให้รู้ว่าตัวแปรตามที่เราสนใจนั้นมันคืออะไร ตัวแปรต้นนะคะ หรือว่าสาเหตุ หรือว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ไปเลือกทฤษฎีที่สอดคล้องที่มันมีความเป็นมาคล้ายคลึงกับเรื่องที่เรากำลังศึกษานะคะ อาจจะบวกกับความเชื่อหรือประสบการณ์ของน้องๆเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ทั้งหมดนั้นต้องมี เขาเรียกว่าหลักฐานอ้างอิง มีข้อมูลสนับสนุน มี reference นะคะ ถึงจะเชื่อถือได้ ไม่ใช่ว่าเราอยากชอบตัวไหนก็หยิบมานะคะ สำหรับงานวิจัยของพี่นะคะ ถ้าน้องๆสนใจก็ไปหาได้นะคะ แบบนี้นะคะ พี่นะคะก็สนใจว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการไปออกกำลังกายของผู้หญิงวัยกลางคนนั้นมันมีอะไรบ้าง พี่เชื่อในทฤษฎีสอง สองทฤษฎีค่ะ คือทฤษฎี Health Promotion Model ของ Nola Pender และอีกทฤษฎีหนึ่งคือ Self Efficacy นะคะ นำสองทฤษฎีนี้มารวมกัน แต่ไม่ได้ใช้ทุกตัวนะคะ ไม่ได้ใช้ตัวแปรทุกตัว ดึงมาเป็นบางตัวที่เราเชื่อว่ามันมีความสำคัญมาก เกี่ยวข้องจริงๆนะคะ ดึงมาได้และมารวมกัน และบวกกับความเชื่อของพี่ที่พี่ไปรีวิวไปพบว่าทิศทางความสัมพันธ์ของตัวแปรตามทฤษฎีที่พี่หยิบมานั้นมีอยู่คู่หนึ่งซึ่งไม่ไม่พี่ไม่เห็นด้วยกับตามนั้นนะคะ พี่เชื่ออย่างนี้พี่ก็มีข้อมูลสนับสนุนใส่ไป พี่ก็เลยเขียนเป็นกรอบแนวคิดการวิจัยของพี่นำไปทดสอบ หลังจากนี้ถ้าน้องๆนะคะ สนใจหยิบเอาทฤษฎีของพี่ไปใช้ในกลุ่มผู้ชาย กลุ่มวัยรุ่น และได้ผลที่ซ้ำๆได้ผลดีเช่นเดียวกันนะคะ อนาคตข้างหน้าก็อาจจะเป็นอาภาโมเดลก็ได้ นี่แหละค่ะคือวิธีเขียนกรอบแนวคิดในการวิจัย ทีนี้ก็มีคนถามว่าเขียนเป็นแบบไหนดี เป็นแผนภาพนะคะ เป็นแผนภาพ เป็นไดอะแกรม หรือเป็นคำอธิบาย หรือเป็นคำเหมือนกับพรรณนาเขียนลงไป ได้ทั้งสองแบบนะคะ แต่ถ้าเป็นแผนภาพนั้นก็จะเห็นชัดเจน สำหรับงานวิจัยของพี่นะคะ ในวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนั้น พี่เขียนเป็นคำพูดก่อน คือเล่าถึงความเป็นมาของเรื่องนี้ เล่าถึงทฤษฎีที่นำมาใช้ เล่าถึงความเชื่อของเราว่าแต่ละตัวแปรมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และแสดงให้เห็นเป็นแผนภาพค่ะ ทุกคนอ่านแล้วก็เข้าใจ มีทั้งคำอธิบายและแผนภาพให้เห็น น้องๆคะ น้องๆ กรอบแนวคิดในการวิจัยเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำวิจัย นักวิจัยจะทำวิจัยได้ดีหรือไม่ดีนะคะ อยู่ที่กรอบความเชื่อหรือกรอบแนวคิดในการวิจัย ถ้ากรอบเราดี มีหลักฐานสนับสนุนแน่นอนแน่ชัดนะคะ การวิจัยของเรานั้นผลออกมาก็เป็นประโยชน์ค่ะ และถ้าคนอื่นนำไปทำซ้ำก็จะกลายเป็นโมเดลหรือเป็นทฤษฎีต่อไป ลองไปฝึกดูนะคะ การเขียนกรอบแนวคิดการวิจัยนั้นเป็นทักษะเช่นกันค่ะ ลองเขียนดู และน้องๆก็จะสามารถเป็นนักวิจัยมืออาชีพได้ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ